วันนี้เรามาเรียนคลาสที่ 3 แล้วนะคะ ซึ่งคลาสที่ 3 วันนี้เนี่ยจะเรียนในหัวข้อ formal introductions นะคะ formal introduction จำคำว่า formal ได้ไหม formal ก็คืออะไรจำได้ไหมเอ่ย formal คือคำว่า แปลว่าเป็นทางการนั่นเองนะคะ formal คือคำว่า เป็น ทางการนะคะ ตรงข้ามกับ informal ใช่ไหมจำได้เนาะตรงข้ามกับ informal นะคะ ตรงข้ามกัน ทีนี้แล้วคำว่า introduction ล่ะคำว่า introduction นะคะ หลายๆ คนรู้จักกันอยู่แล้วเนาะว่ามันแปลว่าอะไร มันก็คือ การ แนะนำนะคะ จะแนะนำตัวหรือว่าแนะนำเรื่องราวอะไรต่างๆนะคะ introduction คือการเกริ่นแนะนำก่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูกันว่า เวลาที่เราแนะนำเพื่อนหรือแนะนำใครให้ใครรู้จักเนี่ยนะคะ แบบที่เป็นทางการเนี่ยเราจะพูดกันยังไงนะคะ ในนี้มีใครบ้างบทสนทนานี้นะคะ บทสนทนานี้ก็ประกอบไปด้วยคน 3 คนนะคะ เพราะเวลาที่เราแนะนำใครให้ใครรู้จักเนี่ยส่วนมากก็จะมี 3 คนถูกไหม เช่นเราแนะนำแฟนให้พ่อหรือแม่รู้จัก เราแนะนำพ่อแม่เราให้อาจารย์รู้จักอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเวอร์ชั่นที่เป็น formal ก่อนเนาะ แล้วก็ในคลาสถัดไปเนี่ยจะเป็นแบบ informal ก็คือไม่เป็นทางการใช่ไหมวันนี้โฟกัสที่การเป็นทางการนะคะ มีใครบ้างอ่ะ มีมาร์กาเร็ตนะคะ มีวิลสันนะคะ เป็นมิสเตอร์วิลสันแล้วก็ดรสมิธนะคะ อ่ะ ทีนี้อ่ะ เวลาที่เราออกเสียงชื่อนะคะ อันนี้ มาร์กาเร็ต วิลสันแล้วก็สมิธนะคะสมิธเนี่ยมี th ด้วยใช่ไหม มันจะไม่ใช่สมิธสมิธสมิธอย่างเดียวนะคะ มันคือ Smith Smith แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเขาคุยกันเรื่องอะไร หนึ่งก็จะโฟกัสไปทีละประโยค ทีละประโยคเลยเนาะ อ่ะเริ่มต้นที่มาร์กาเร็ตก่อนนะคะมาร์กาเร็ตเนี่ยมาร์กาเร็ตเขาพูดอะไร มาร์กาเร็ตเขาบอกว่า Mr. Wilson, I'd like you to meet Dr. Edward Smith นะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่าเวลาเขาเรียกกันเนี่ย เขาจะใช้คำว่า Mr. นะคะ Mr. เนี่ยเป็นผู้ชายนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิง เขาจะเรียก Miss หรือ ถ้าเป็นอันนี้คือ Mrs. นะคะ Miss กับ Mrs. เนี่ยต่างกันก็คือว่า Miss เนี่ยจะใช้เรียกคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ส่วน Mrs. เนี่ยคือคนที่แต่งงานแล้วนะคะ แต่งงานแล้วMrs. แต่งงานแล้ว ส่วนมากจะเรียกด้วย Mrs. แล้วก็ นามสกุลนะคะ อย่างสมมุติว่า ถ้าสมมติว่าเนี่ยอย่าง Edward Smith ใช่ไหมถ้าเขาแต่งงานแล้วเนี่ย ภรรยาเขาเราจะเรียกว่า Mrs. Smith นะคะ เพราะว่า Smith คือนามสกุลนะคะ ส่วน Miss ธรรมดาก็จะเรียกเป็นชื่อหรือว่าเป็นนามสกุลก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ แต่ในภาษาอังกฤษส่วนใหญ่เขาก็จะเรียกเป็น นามสกุลมาก่อนนะคะ ทีนี้อันนี้อะไรยังไงเขาบอกว่า I'd like you to meet Dr. Edward Smith นะคะ I'd อันเนี้ยย่อมาจาก I would like นะคะ I would like เนี่ยจำเลยนะคะว่ามันแปลว่า ฉัน อยากจะจุดจุดจุดนะคะ ฉันอยากจะจุดจุดจุดซึ่งมันเป็นอย่างนี้ตลอดมันมาในรูปแบบนี้ตลอดเลย I would like to do this, I would like to do that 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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ I would like ตลอดจะไม่มี I will like นะคะ ถึงแม้ว่าคำว่า would เนี่ยมันจะเป็นอดีตของ will นะคะ ใช่ไหม will เนี่ยเป็นปัจจุบันเป็น verb ปัจจุบัน ของ would นะของ would แต่ว่าเวลาในกรณีที่เราจะบอกว่าฉันอยากจะทำโน่นฉันอยากจะทำนี่ เราจะใช้ I would like จุดๆนะคะ เราจะไม่ใช้ I will ไม่มี I will นะจำเลยนะ I will like ไม่มีนะคะอ่ะฉันอยากจะทำไมนะคะ I would like you to meet meet จำได้ไหม meet แปลว่า เจอพบใช่ไหมคะ เหมือนคำว่า meeting นะคะ อยากจะให้คุณนะคะ มาเจอกับดร. Edward Smith หรือว่ารู้จักนั่นเอง ก็จะแนะนำให้รู้จักนั่นแหละ รู้จักดร. Edward Smith นะคะ ก็ประมาณนี้ มาร์กาเร็ตเขาพูดว่า Mr. Wilson, I would like you to meet Dr. Edward Smith นะคะ อย่าลืมตัวลงท้ายนะจำได้ใช่ไหมสักกฎ 3 ข้อออกเสียงลงท้าย เน้นเสียงสูงให้ถูกจุด แล้วก็ RLTH นะคะ อันนี้เราเจอแล้ว Smith ใช่ไหม Smith มี TH จำเลยนะ ต่อไปนะคะ แล้วยังไง Mr. Wilson เขาก็เลยบอกว่า It is nice to meet you, Dr. Smith นะคะ อันนี้มาจาก it is ใช่ไหม It is nice to meet you, Dr. Smith นะคะเราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหม Nice to meet you แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะ ยินดีที่ได้รู้จัก Dr. Smith นะคะ เวลาที่เราพูดเราจะพูดว่า It is nice to meet you แล้วก็ตามด้วยชื่อนะคะ นี่ก็ชื่อใช่ไหมตามด้วยชื่อนะ It is nice to meet you, Dr. Smith นะคะ เวลาที่เราจะพูดเราให้เรารู้ว่าคำว่า nice to meet you เนี่ยมันมาจาก it is nice to meet you ถ้าจะพูดให้เต็มเวลาที่เจอใครที่แบบอยู่ในการเป็นทางการอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้ it is nice to meet you หรืออะไรอ่ะมาดูว่าดร. Smith เขาตอบว่าอะไรดร. Smith เขาบอกว่า Pleasure to meet you too นะคะ Pleasure to meet you too เอ้าทำไมดร. Smith ใช้ pleasure ล่ะ pleasure นะคะ มันก็คืออะไรนะ คลาสที่แล้วเราเรียนไปแล้ว ยินดีใช่ไหมโหยินดีมากเลยที่ได้รู้จักคุณ แล้วก็ too ก็แปลว่าเช่นกันนะคะ เช่นกัน pleasure to meet you too ก็คือยินดีมากเลยที่ได้เจอเธอใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะเปลี่ยน pleasure เป็น nice ก็ได้ แต่ทีเนี้ยระดับความเป็นทางการอะ pleasure เนี่ย มันเป็นทางการมากกว่า อันนี้เป็นทางการมากกว่าอันนี้นะคะ ถ้า nice ก็เราจะใช้กับเพื่อนกับคนที่ไม่ได้อยู่ในที่ทำงานก็พอนะคะ ถ้าเราไปเจอลูกค้าถ้าเจอลูกค้าเนี่ย ลูกค้าเราก็ต้องแบบเป็นคน nice กับเขาใช่ไหม เราก็จะตอบ pleasure to meet you อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ดูฟังดูดีกว่านะคะ แล้วมาร์กาเร็ตเขาก็เลยพูดว่าอะไรอีกนะคะเริ่มมีคำศัพท์ที่เยอะๆแล้วใช่ไหม เริ่มแบบเป็นคำศัพท์อุ้ยยาวขึ้นนะคะ แล้วมาร์กาเร็ตเขาก็เลยแนะนำนะคะว่าดร.สมิธเป็นใครนะคะ is อันนี้คือ หรือเป็นใช่ไหม เป็น an economist นะคะ economist เหมือนคำว่าอะไร economist ให้เรานึกถึงคำว่า economy ใช่ไหม ก็คือเศรษฐกิจใช่ไหม สอสระ เศรษฐกิจนะคะไม่ค่อยได้เขียนนะ ก็จะเขียนแล้วค่ะเศรษฐกิจใช่ไหม แต่ economist อะไรก็ตามที่มันเติม es เป็น ist ist แบบนี้นะคะ แปลว่าเป็นคน ก็คือเป็นนักเศรษฐศาสตร์นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำว่า economist คือ นัก เศรษฐศาสตร์นะคะ รอเรือหาย <laughs> นักเศรษฐศาสตร์เนาะ แล้วยังไงแล้วเขาบอก he just finished writing a book on international trade นะคะ he just เนี่ย ครั้งที่แล้วเราเรียนไปมันแปลว่าพึ่งใช่ไหม มันแปลว่าแค่ใช่ไหม มันสามารถแปลว่าพึ่งได้ด้วย พึ่ง เพิ่งจะเสร็จใช่ไหม finish คำนี้แปลว่าเสร็จนะ พอมี ed มันเป็นอดีตเฉยๆ ก็คือทำเสร็จแล้วไง finished ออกเสียงว่า finished นะคะมีชื่อแล้วก็ d ด้วย finished he just finished writing write write เขียนใช่ไหม แต่มันเติม ing เพราะว่ามันตามหลัง finish เพราะว่า finish มันคือแบบ เวลาที่เราบอกว่า finish talking to you ก็คือเติม ing finish writing a book finish swimming finish showering นะคะ หลัง finish ท่องไปเลยว่ามันตามด้วย verb ที่เป็น ing นะคะ จำแค่นี้ไปก่อน ถ้าเกิดมันลึกกว่านี้ เราเรียนไปลึกๆ เราค่อยรู้ทีหลังนะคะ ตรงนี้เอาแค่นี้ก่อน He just finished writing a book หนังสือใช่ไหม a book on เวลาที่เราพูดว่า a book มันเกี่ยวกับอะไรนะคะ เราจะใช้คำว่า on แทนคำว่าเกี่ยวกับ แต่ว่ามันจะไม่ได้แปลมันเราจะไม่ใช้คำว่า on เพื่อที่จะบอกว่าเกี่ยวกับตลอดนะจำแค่ว่าถ้ามันเกี่ยวกับหนังสืออะ a book on แล้วก็ topic ก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะคะ international ก็คืออะไรนานาชาติใช่ไหม นานาชาตินะคะ trade trade คือการค้านะเป็นคำศัพท์ยากนะคะ trade คือการค้าจำไว้แค่นี้พอท่องเลย international trade ก็คือการค้าระหว่างประเทศนั่นเองเพราะนานาชาติใช่ไหมการค้าแบบนานาชาติก็คือค้าระหว่างประเทศนะคะทีนี้ก็คือเวลาที่เราจะแนะนำใครนะคะ เราก็บอกชื่อเขาแล้วก็บอกอาชีพใช่ไหมคะพอบอกอาชีพเสร็จปุ๊บประโยคต่อมาก็คือเป็นเพื่อที่จะบอกแค่ว่าเขาเพิ่งทำอะไรมานะคะ เป็นการขยายความแค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้มีอะไรยากเลย เวลาที่เราแนะนำใครนะจำเลยนะคะ เวลาที่เราแนะนำใครเราแนะนำชื่อ แล้วก็ตำแหน่งคำว่าตำแหน่งเนี่ยก็คืออาชีพ เป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนไง เป็นเพื่อน เป็นพ่อแม่ เป็นทำงานอะไรเนี่ยก็คือส่วนมากก็คืออย่างนี้นะคะจำเลยนะ และจะอธิบายอะไรเพิ่มเติมก็ได้ เช่นเขาเพิ่งมาอยู่ที่ประเทศไทยหรืออะไรเงี้ย ตรงนี้เป็นประโยคที่มาช่วยเพิ่มเติมแค่นั้นนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปแล้วด็อกเตอร์มิสเตอร์วิลสันเขาพูดว่าอะไร เขาก็บอกว่า โอ้ โอ้ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย question mark อย่างเงี้ย ก็คือ โอ้ เหมือนคำว่า จริงเหรอโห อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แค่นั้นเอง แล้วเขาก็บอกว่า That's my field too นะคะ that แล้วก็ apostrophe s นะคะ มันมาจากคำว่า that is นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือคำว่า is my field field เนี่ยเหมือนคำว่า area หรือว่าแปลในที่นี้ก็คือแบบเป็นงานที่แบบอยู่ใน field เดียวกันเลยอยู่ใน area เดียวกันเลยทำงานคล้ายๆกันเลยนะ อยู่ใน scope ของงานใกล้ๆกันเลยนะคะ field ในที่นี้ก็คือเป็น area ความสนใจอะไรประมาณนี้นะคะ too ก็เหมือนเดิม too เช่นกันนะคะอ่ะ field ออกเสียงว่า field นะคะ อย่าลืม the ข้างหลังด้วย field นะคะ field อ่ะแล้วเขาบอกว่า I work for the United Nations นะคะ I work for เนี่ยฉันทำงานให้กับนะคะ I work for จำเลยนะ I work for ทำงานให้กับแล้วก็บริษัท แล้วก็ตามด้วยบริษัทนะคะ ตามด้วยชื่อบริษัท อย่างเช่นอันนี้เขาบอกว่า I work for the United Nations ก็คือทำงานให้กับ UN นะคะพอ UN แล้วรู้เลยใช่ไหมแต่พอ United Nations แล้วงงนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ มันก็คือ UN นั่นเองนะอ่ะ I work for จำไปเลยนะ เวลาที่เราแนะนำใครให้ใครรู้จักแล้วก็บอกว่าถ้าเราทำงานที่ไหนเราทำงานให้ใครแล้วก็ I work for อันนี้ถ้าทำงานให้พ่อแม่ก็คือทำงานให้ธุรกิจครอบครัวนะคะ เราก็จะบอกว่า I work for my family apostrophe s business นะคะเรื่อง apostrophe อะไรเงี้ยดูไปก่อนนะคะมันใช้แบบไหน เพราะว่าสุดท้ายเราจะเริ่มเข้าใจมากขึ้นเองนะคะ เพราะมันแสดงความเป็นเจ้าของใช่ไหมในที่เนี้ยก็คือธุรกิจของครอบครัวนั่นเองนะคะ ถ้าเราทำงานให้ที่บ้านเราก็พูดแบบนี้ ต่อไปดร.สมิธเขาพูดอะไรดร.สมิธเขาก็เลยบอกว่า in the development program by any chance อันนี้น่าสนใจน่าสนใจ เขาบอกว่าเดี๋ยวแปลให้ฟังทีละอันนะ development เนี่ยคือการพัฒนานะคะ โปรแกรมก็คือแปลว่าโปรแกรมแบบที่คนไทยใช้เลย โปรแกรม เขาบอกว่า in the development program by any chance chance ในนี้เนี่ย อันนี้ก็คือโอกาสใช่ไหมคะ Any chance ก็คือแค่บอกว่าเป็นแบบบางโอกาสถูกปะสรุปแล้วประโยคเนี้ยดรสมิธเขาบอกว่า มันเป็นไปได้ไหมที่เธอจะทำงานในส่วนของ development program มันใช่ไหมใช่หรือเปล่า ก็คือเขาเดานะคะเดาว่า Mr. Wilson เนี่ยทำงานให้ development program หรือเปล่านะเขาเดานะว่าใช่ไหมเออ มีแบบมันใช่หรือเปล่า in the development program by any chance เธอทำงานที่นี่ใช่ไหม มันจะเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นที่นี่นะคะ ประมาณนั้นเองนะคะทีนี้เรามาดูว่าเขาตอบอะไร Mr. Wilson เขาก็บอกว่า yes how did you guess นะคะ yes ใช่ how did you guess guess คำนี้แปลว่าเดานะคะใช้บ่อยมากเลยนะ แล้วก็ how did you know how did you guess did เนี่ยมาจากคำว่า do ใช่ไหม แต่ did มันเป็นอดีตนั่นเอง how คืออย่างไรนะคะเธอเดาได้ยังไงอ่ะ เธอเดาได้ยังไง หรือแปลเป็นภาษาไทยที่คนไทยเข้าใจก็คือ รู้ได้ไงอ่ะ นะคะ ก็คือรู้ได้ไงอ่ะ เออ นะ how did you guess เออ รู้ได้ไงนะคะ เนี่ย เอาไปใช้ได้เลยนะ เวลาที่ใครมาบอกว่า อุ้ยเดาอ่ะ เดาเรื่องราวเกี่ยวกับเรา แล้วเราก็ อุ้ย how did you guess นะคะ how did you guess how did you guess นะคะ เรื่องออกเสียงเดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายเนาะ ดร.สมิธเขาก็เลยบอกว่า I've read your articles on technical assistance. They are excellent. เอาทีละอันนะ I อันนี้นะคะมาจาก I have นะคะ ถ้ายังไม่ชิน หนึ่งแนะนำว่าไงนะ พูดให้เต็มไปเลยนะคะ ไม่ต้องย่อ I have read นะคะ read คำนี้เนี่ย ด้วยความที่คำว่า read เนี่ย จะ verb ปัจจุบันอดีตอนาคตเนี่ยมันอ่านไม่เหมือนกัน แต่มันเขียนเหมือนกันหมดเลย ถ้าเป็นปัจจุบันนะคะ จะอ่านว่า read แต่ถ้าเป็นอดีตจะอ่านว่า read เพราะฉะนั้น read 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 นะคะ ทีนี้เรารู้ได้ไงว่ามันอ่านว่า read เพราะว่าคำว่า have นั่นเอง อะไรก็ตามที่ถ้าเป็น verb นะ แล้วตามด้วย have เนี่ย มันจะเป็น verb ช่อง 3 ใช่ไหมเป็นอดีต เพราะฉะนั้นมันก็เป็น read นะคะ อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจอะไรไปนะโหยอะไรเนี่ย grammar เยอะแยะนะคะ ไม่เป็นไรจำแค่ว่าประโยคนี้เขาบอกว่าอะไรดร.สมิธเขาบอกว่าฉันน่ะได้อ่านผลงานของเธอนั่นเองนะคะ your articles article เนี่ยแปลว่า บทความนะคะ articles แปลว่าบทความนะ บทความของเธอเกี่ยวกับon ในนี้แปลว่าเกี่ยวกับเวลาที่มันพูดถึงหนังสือเอกสารแล้วมันมีคำว่า on แล้วก็ topic เนี่ยมันแปลว่าเกี่ยวกับนะคะ technical technical ก็คืออะไรนะ เหมือนคำว่าเทคนิค เทคนิคหรืออะไรบางอย่าง แล้วก็ assistant assistant เนี่ยมันเหมือนคำว่า assistant ที่แปลว่า aid ก็คือช่วยเหลือนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันค่อนข้าง specific เราไม่ต้องไปโฟกัสของมันมากเท่าไหร่ เพราะว่าแบบมันน้อยคนอะที่จะเจอคนที่ทำงานเป็น technical assistant นะก็คือคนช่วยเหลือทางด้านเทคนิคเลยอย่างเงี้ยนะคะ เป็นบทความเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วเขาก็บอก they are excellent excellent they are excellent นะคะอันนี้ก็คือมาจากคำว่า they are นะคะ excellent excellent แปลว่าเยี่ยมเลย แปลว่าเยี่ยมนะคะ แบบ excellent เยี่ยมมากนะโหมันดีมากเลย สรุปดรสมิธเขาบอกดรสมิธเขาบอกว่า ฉันได้อ่านบทความของเธอนะ ในเรื่องเกี่ยวกับเนี่ย เรื่องการช่วยเหลือทางด้านเทคนิคอะไรบางอย่างนะคะ อันนี้หนึ่งไม่แน่ใจนะว่างานเนี้ยมันจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเนาะ แต่ไม่เป็นไรเราแค่รู้แค่นี้ก็พอ แล้วเขาก็บอกว่าหูไอ they are excellent they ในที่นี้มันมาจากคำว่า articles นะคะ เพราะ articles เติม s แปลว่ามีหลายๆอัน เติม s แปลว่ามีหลาย ๆ อันใช่ไหม เขาก็เลยใช้คำว่า they แทน ก็คือใช้ they ใช้ they ในการเรียกสิ่งของที่มันมีหลาย ๆ อัน หลาย ๆ อันนะคะ ก็คือ they are excellent โหไอเอกสารแบบบทความพวกนั้นนะ มันเยี่ยมเลย มันเยี่ยมมากเลยนะคะคือจริง ๆ เวลาที่เราคุยใครเราเจอใครเงี้ย คุยกับใครแล้วเราเจออย่างเงี้ย เราก็การชมเชยเขานะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจะดีหรือแย่ ชมไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันทำให้คนฟังอะรู้สึกดีแล้วมันก็ทำให้เขาอยากมีบทสนทนากับเรามากขึ้นนะคะ ก็ชมไว้ก่อนเนาะ เช่นเหมือนแบบว่าเวลาที่มีคนบอกว่าหูย I was in Thailand หูยฉันเคยไปประเทศไทยนะ I love it I love it so much อะไรเงี้ย ก็คือหูยฉันชอบมาก ก็คือต้องพูดเป็นแนวบวกๆไว้ก่อนนะคะ จบแล้วนะคะในเรื่องบทสนทนานะคะ ทีนี้เรามาฝึกออกเสียงกันบ้างนะคะ เพราะว่าอะไรเหมือนกันนะเหมือนเดิมเลย คอร์สนี้หนึ่งอยากจะให้เพื่อนๆโฟกัสที่การออกเสียงเป็นหลักนะคะ แล้วก็เข้าใจความหมายบทสนทนา แล้วก็เวลาที่เราเอาไปใช้จะได้ใช้ได้ง่ายๆนะ เหมือนเดิมกฎของการออกเสียงมี 3 ข้ออะไรนะทวนอีกทีนี้ทีซีออกเสียงรัวลงท้าย เน้นเสียงสูงให้ถูกจุด แล้วก็ RLTH นะคะทีนี้เรามาดูทีละอัน Mr. Wilson มาร์กาเร็ตเขาบอกว่า I'd like หนึ่งจะสอนแบบเต็มนะ I would นะคะ I would like you to meet Dr. Edward Smith นะคะมันอันนี้ไม่มีอะไรที่ต้องออกเสียงสูงต่ำเลย ลองออกเสียงตามหนึ่งนะคะ Mr. Wilson I would like you to meet Dr. Edward Smith ลองพูดคำว่า Smith อีกทีสิ Smith เก่งมากนะคะ ต่อไป It is nice to meet you อย่าลืม t ตรงนี้นะ แล้วก็ c เป็นอย่างนี้นะ It is nice to meet you Dr. Smith ต่อไป Dr. Smith เขาบอกว่า pleasure ทีนี้มีสองคำ pleasure play สูงนะ pleasure pleasure to meet you too อีกรอบทีละคำนะคะ pleasure to meet you too อย่าลืม t ตรงนี้นะ ต่อไปมาร์กาเร็ตเขาก็เลยบอกว่า Dr. Smith is an economist อันนี้นะ economist คอสูงใช่ไหม economist มันเป็นคอแบบคอเลยนะ คออย่างนี้เลยนะ มันจะไม่ใช่ economist นะคะ มันคือ economist แล้ว mist มี s และ t ก็ต้องออกเสียงให้ครบใช่ไหม ลองออกเสียงคำนี้ตามหนึ่งนะคะ economist economist เก่งมาก He just มีสองอันใช่ไหม s กับ t นะ s กับ t ออกเสียงให้ครบนะ He just finish แล้วก็มี ed ใช่ไหมคำว่า finish เนี่ย มันไม่ได้มีสูงต่ำที่เด่นชัดมาก He just finished นะคะ ออกแค่นี้เลยนะคะ finished เก่งมาก writing write สูงใช่ไหม writing นะคะ writing ไม่ใช่ writing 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 a book on ทีนี้คำนี้ international ใช่ไหมจะออกเสียงว่า international international แน่สูงก็คือ international international จะเห็นว่าแน่สูงใช่ไหม international เก่งมาก trade อย่าลืมดีลงท้ายใช่ไหม trade โอเค ต่อไป Oh that is my field too field เก่งมาก I work for Work อย่าลืม K ใช่ไหม I work for the United Nations. United nine สูงใช่ไหม United Nations Nation Nations นะคะ Nations United Nations United Nations ลองสิโอเค United Nations นะคะ ต่อไป in the development development แวสูงใช่ไหม development แล้วก็มีถึกด้วย development program pro สูง program by any chance อันนี้ออกเสียงว่า chance เก่งมาก Yes. How did you guess? ต่อไป I have read your articles on technical tech R ใช่ไหมลืมบอก article R สูงสูงตรง R นะ articles on technical assistance assistance good. They are excellent. X สูงใช่ไหม They are excellent. เก่งมากนะคะ นี่ก็คือเป็นคลาสที่ 3 นะคะ ไม่ยากเลยนะ ลองอัดเสียงตัวเองนะคะ แล้วก็ส่งมาในไลน์ให้ครูพี่หนึ่งช่วยแก้นะคะ ถ้าเกิดเราพูดแล้วถ้ามัน perfect มากๆเลยอย่างเงี้ย เราก็จะได้ไปต่อนะคะ ถ้าเกิดมันติดตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย ฝึกบ่อยๆ ก็จะดีขึ้นนะคะสำหรับคลาสนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลาสที่ 4 นะคะ Have a nice day. บ๊ายบายค่ะ.